ซึ่งเมื่อวานนี้ครับตำรวจทหารบูรณาการร่วมกันท่านผู้ชมครับมีแก๊งค้ายาครับใช้เส้นทางตามธรรมชาตินั้นลัดลัดเลาะมาที่สวนข้าวโพดของชาวบ้านที่แม่สลองแล้วมีการยิงประทะกันประมาณสิบห้านาทีคนร้ายถูกจับตายไปหนึ่งดูภาพเหตุการณ์ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับทุกการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับมีเรื่องของพรบอุ้มหายเพราะฉะนั้นครับก็จะมีการถ่ายทอดนะครับหรือว่าอัดคลิปไว้ทุกขั้นตอนเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวในการจับกุมตัวแต่คนร้ายยิงต่อสู้ก็มีการยิงประทะกันเห็นไหมครับสวนข้าวโพดบนบนภูเขาครับบ้านสามแยกอีก้อ ที่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายที่แม่สลองนะครับช่วงดึกเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา ยิงสวนกันไปสวนกันมาในประมาณสิบห้านาที ทหารกับตำรวจนะครับบูรณาการร่วมกันแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อสิ้นเสียงปืนแล้วเนี่ยกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนั้นถูกจับตายไปหนึ่งครับส่วนที่เหลือหนีไปได้เจ้าหน้าที่ก็ออกตามล่าตามขั้นตอน ล่าสุดนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยตำรวจอย่างผู้กำกับสภ.แม่จันในพื้นที่ ก็ลงไปเคลียร์พื้นที่นะครับก็ไปเจอเห็นไหมครับในวันรุ่งขึ้นก็เดินลาดตระเวนเลยครับหาของกลางที่มีการประทะกันในช่วงดึกก็ไปเจอเป้ใส่ไอซ์ เกลือน นะครับตามจุดต่างๆภายในสวนข้าวโพดของชาวบ้าน รวมทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบเอ็ดใบนะครับแล้วภายในในนั้นนะในเป้นะมียาไอซ์ครับทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสามก้อนเห็นไหมครับระเบิดก็มีเห็นไหมอย่างขว้าง อย่างไอซ์เนี่ยน้ำหนักทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสามกิโลกรัมนะครับมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายสองคันแล้วก็เมื่อสักครู่ที่เห็นไปแล้วครับระเบิดลูกหนึ่ง ยาเสพติดล็อตนี้นะครับตำรวจก็สันนิษฐานนะครับว่ากองคาราวานแก๊งค้ายานะครับเดินเท้า นะครับเพราะว่าหลบเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ไงครับแล้วก็แน่นเอียดไปด้วยยาเสพติดในกระเป๋าเป้ใช้ช่องทางตามธรรมชาตินะครับมาจากตามภูเขาสูงประเทศเพื่อนบ้านนะครับมาทางอำเภอแม่จันแล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงแล้วก็จุดหมายปลายทางเนี่ยเมื่อมาถึงถนนใหญ่ได้ก็จะลำเลียงขึ้นรถยนต์เพื่อเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในแต่เจ้าหน้าที่ก็มีการทำงานร่วมกันมาประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับจนกระทั่งได้รับแจ้งมานะครับว่าจะมีการขนย้ายยาเสพติดอีกล็อตหนึ่งจึงสามารถสกัดจับไว้ได้ครับ